Cúc cúc mơ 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 mùa tay ai ngao mã uống ào sau năm mặt của tay เ,าเสาแหลงสิเห็ดจังได้ที่เป็นสิตายคล้ายคนติดยารอยยิ้มของเจ้าเป็นพิษมาคอยสะกิดใจทุกเวลาเมือ่อใดกันบอเห็นหน้าห่วงปานคนบ้ายย้อนว่ามักสาสุมมือจกาแม่นมันยาย้อนว่ามีปากปานเตเมบใบ บากเอ้ยคือบ่อมีใจมืตอีใส่ได้แต่กินเหล้าขาวเป็นบ่าวมักสาวสิตายเต็ดจังได้คือบอเอ่ยคำว่าบาดเห็นพ่อนาผู้สาวไดแต่อุมพนาวสาวสิหับ่านาาบ้าออ้ครูโบได้ศึกษาถ้าอายแม่ค้าบบาได้กินขนม เป็นครูบาอายสาวตาคมชาตินี้คงตรมอดสมรเกิดมาจะอายทำกินมีแต่นี่สินงท้าคอยไ่วาสนายุคนี้สาวเขาชอบคนกลา้ามัวแต่นี่ลาคนืดนจะค้าไปครองตูมือกจกว่าจะกรอบพอปานที่พอมาจอกพินผู้ใด ทำแพงอายล่อลำคำง่ายยันยานผู้ชายืินมาเกี่ยวองดวงตาคือหน้าตาหัวใจสื่อความในใจผ่านสายตาที่มองทักเจ้าหมดใจนเนื้อทองทักเจ้าหมดใจนเนื้อทองสายตาที่มองน้องคงพอรู้ใจ ตาอา,ายแม่คราโบได้กินขนองเป็นผู้บ่าวอายสาวตาคมชาตินี้คงตรมอดสม,มุราเกิดมาตาอายทั้งกินมีแต่นี่สิ่งพอคอยแต่ว่าสนาเดียวคนมีาวเข้าชอบคนกล้า,ม,ามืม้อนี้เป็นอาหารง่ายๆนะค<น>ะของป้าก็จะเป็นสปาเกตตี้ ของอาก็จะเป็นหอยนางรมแล้วก็ขอนียวหอยนางรมขอ,อนกไส้ไข่แล้วก็ปลาแดกพระบิดานะคะวันนี้เราก็จะกินแบบเบาๆนะคะโอเคเลสจินเจอรใจิตก็สวยเติม สะบงโอเคจะกูดัเนาะไม่เอาบุกงก็มากินอาหารที่แบบว่าเบสิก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 ฟูด Can o u สวัสดีครับพี่นงช่าน n o อ I have s t o p p ์ d working and you and me are we work all day today ประดกพระบิดาปะ This is ประดกพระบิดาอืบเยเสือมุตังสังเต้ังเตอืมไอส้สกุลด้วยนะี ก่อนอื่นเราก็ต้องขอโทษขออภัยสาหรับคนที่เพื่อนบุก,กินไวน์นอกจากนั้นพวกอายกับบริกินจนเมาหลังจากกินแค่หนึ่งแก้วกับเอ่ออาหารหลักอาหาะเนาะนานๆถ 2, 3, นึงกองสามเมอนอกจากนั้นส่วนเด็กน้อยที่ยังมหสิ18ปีก็ไม่ต้องกินหรอกมันบริแทบเลยเมันบริแทบเลยอเอ้กินเพราะว่าเอ้ยากจำแห้ง very always gentle and soft man always <laughs> <laughs> huh? need to do something like this you do you need a hammer <laughs> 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 mm. <laughs> mm. <laughs> Give me some of your rice because I need with my egg. Now he prefers to stick rice right almost every day. It's because it's easy. I don't need to defrost. What do you eat with egg? With egg. Mm -hmm. okay. You want. <laughs> I do that. I do something like that. did. Normal. <laughs> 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 but I have a long time. We are not uh, <laughs> nice people. And we don't eat gently. Huh? You yeah, are, but not me. <laughs> Do you hear that bird? Ka ah, wow, wow. Do you know what the name? Yeah. Cuckoo. <laughs> yes, it's called Cuckoo. Thank Listen you. to is Cuckoo, Cuckoo. I think in my country they call the bird Kawao wow. Wow wow! Wow, wow, wow. Ah, okay. In your country? Cuckoo. cuckoo. Wow wow. And you know the, in Switzerland, they make the little uh, clock in wood mm -hmm. with a little bird going oh, yeah. out. It's called a coucou, mm. a coucou, mm. because the bird going out is mm -hmm. the coucou, and he makes the same sound coucou, coucou when -cou, he goes out every hour. That's one, huh? thank you. <laughs> Et she's not drunk, hein? <laughs> just <laughs> laughing. Pas hein? <laughs> ah, content Papa. <laughs> you can live peace like that. Mais <laughs> on Can you imagine how uh, miserable my life was when you were not here? ยัง no one to make me love like you แต่เราคนพี่น้องเอิญอ่ะเอินเอากลับมาจำประแดดครับฝรั่งจำอะไเนะหอมหอมเนี่ย กินแบบดีบๆได้แก่กระเทียมที่จิให้กัดกินแบบดีบๆเพราะยญยเพิ่นกินได้อยู่กับเว้นแต่กลางคืนน่ะแป้งแขวจังไรกับบะเซาเ้ย้ตั้งบาดจัต้ It's from the south-west uh, of France. Mm -hmm. Unless you but... want to go this year. What? You have already made your plan for uh, your mushroom, huh? Eh? Sure. <coughs> and <coughs> I have made the <coughs> plum <plant> also <coughs> because I have the money for going there. Because this year, I have to the ห้าพันไฟตาซันเนาะ almost five thousand euro ห้าร้อยห้าพันยูโรปีที่แล้วนะ end นพอใหญ่ายนะ end of ูส o w คนจ่ายค่าคอมมิชชั่นหลายโพดเพราะว่า luxury โดน use the cash หรือเปล่านะ no almost not use mm hmm. except when I was paying the mm hmm. the camping mm hmm. I was taking the money <Yeah. S 1> out From the ATM mm -hmm. and then giving them the cash. So this year mm -hmm. I will give the cash directly. Mm -hmm. And also, if you know that there there is a war in uh, with the Russia, yeah, so if there is problem and then uh, the bank cut the credit mm -hmm. card or whatever when we are over there, mm -hmm. then suddenly we have no money. Yeah. So that like this. ใส่จะบ,บัตรเครดิตนะคะเราจา่ายค่าคอมมิชชั่นกันายแต่ปีนี้มันมีสงครามอยู่ยูเคนกับรัสเซียถ้าสมมุิว่าเขาตัดบัตรเครดิตะนะเขาก็ยังมีเป็นเงินสดประมาณนี้เพื่อนเป็นคนรอบครอบนะเพือ่อนก็เลยไปแลกมาเพื่อที่เสียไปใส่อยู่พุน่นสวีเดน how long do you think we will live this year อ h oh, i s year o อ I don't know four month at least o yeah. s สี่เดือนนะจ๊ะ June July August, September, maybe more <laughs> what we can do is see if we can buy a little house at the lake แม่่บอกว we stay ถ้าสมมติว่าไปอยู่น้าป่านั่นอาจจะซื้อเงินรางเงน้อยๆอยู่ข้างแม่น้าอยู่เนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่า ออกตุลาส s already cold yeah yeah. it cold in the l u d v i k a but we remember when we went to the south it was not so cold ปีที่แล้วนะเดือนกันยานะคะมันมอด is not c หนาวแล้วแต่ว่าตรงมันเมอมันหมวยงอหนาวอืมถ้าอยู่ในรถนะก็จะบ่ไหวหนาว We live in Sweden compete year we can this is compete year Ah, yes one year complete mm. yeah, yeah. Um, we can go and see laponia yeah but laponia you have to go in winter time it's very cold huh? minus forty mm -hmm. minus fifty degrees huh? you know there is a, a place called um, the village of uh, santa claus yeah yeah. Huh? yeah and they went to visit at christmas christmas day they were there and there their truck because they had a big a truck and they lived in the truck. It was a big thing, and then they had a big problem. Couldn't start anymore because it was so cold. They couldn't start the motor, the engine. So and they went to uh, Norway, mm. and also they had big problems. It's fantastic, but you have you have to realize that it's really terrible in winter time. Yeah. Welcome back in the Bretagne. Thank you. <Sorry. S 3> Hi. Nice. <Ad> Thank you. โอเคนะคะสำหรับวันนี้มิสเตอร์จอห์นแอนด์มิสซิสเก็ตพีพีขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ Hi. What is my name? Hi. Bye bye. ขอบคุณค่ะ Bye bye. I I bye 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 I.